สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ <laughs> ดูกรรมนะควรจ้างก็ เออถุงทองมาเจอ พี่ๆแล้วนะครับ ผมมาอยู่กับพี่ๆอ่าอยู่กับพี่ อ่า พี่ทองคูณและคุณยายสมนึกนะครับผมดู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  ดูดู นะครับนี่ดูคุณยาย กอดเด็กไหมคุณยายชอบเด็กไหมนี่โอ้ดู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  มาอ้อนพี่ถุงทองมาอ้อนพี่แล้วนี่ดูพี่เล่นโคลนเลยเล่นโคลนเลย โอ้ดูเล่นโคลนสิ มามามาจะอ้อนใครดี จะอ้อนใครดี สิอ้อนผู้ใดเนาะดุนๆมาพอหมูเนาะโอ้ยมาดูความน่ารักของ น้องถุงทองเลยครับผม โอ้ หาพี่แม่สมนึกหาคุณยายสมนึก คุณยายสมนึกวัยหกหกสิบปีแล้วนะครับผม ส่วนพี่ทองคำอายุเก้าขวบนะครับแม่แม่โอ้พี่ พี่ทองคูณพูดผิดเนาะคุณตาก็พูดผิดเอ๊แฮ่ แฮ่อ่า ดูดูดูมะขามก็จะไป เล่นกับเขาด้วย มะขามก็อยากไปเล่นกับเขาด้วยอยากไปร่วมวงกับเขาด้วย อืมนู่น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  หอมพี่ทองคูณหน่อยสิหอมพี่ทองคูณหน่อยสิ หอมพี่ทองคูณหน่อยโอ้โอ้ ดูดูดูไปดูถุงพี่ทองคูณดูสิโอ้ยดูถุงพี่ทองคูณ ดูถุงพี่ทองคูณโอ้ รักพี่ทองคูณโอ้รัก ขอกอดหน่อยพี่ทองคูณพี่ทองคูณไม่ยอมให้กอดเลย พี่ทองคูณไม่ยอมให้กอดเลยครับผม มาครับมา พี่ทองคูณไม่ยอมให้กอดเลยครับ เมื่อคืนนี้ก็ คืนนี้พี่ทองคูณเล่นโคลนนะครับผมนอนเกือกโคลนทั้งคืนเลย นู่นไปเล่นอยู่กับแม่สมนึกมันอยู่ข้างหลังแม่สมนึก มาเจอเพื่อนๆแล้ว คุณตาก็ให้มาอยู่กับเพื่อนๆมาเล่นกับพี่ทองคูณเขา นานๆมีเพื่อนเนาะถุงทองนานๆมีเพื่อน วันนี้น้องถุงทอง อ่าคุณ โอ้ยายยายหนึก ตบอาขาม <laughs> ยายหนึกตบอาขาม คุณ หันหลังใส่เขา เออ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 พี่คูณกอดโอ้พี่คูณกอด พี่คูณกอดแล้วพี่คูณเออพี่คูณกอดน้องถุงทองคืน เออพี่คูณ พี่คูณก็เป็นช้างสีดอเหมือนกันนะครับผม พี่คูณก็เป็นสีดอน้อยนะครับผม เฮ้ยล้างแล้วง่ายวะล่ะคุณมึงดินเหนียวน้ำ ไม่ออกเลยถุงทองเนี่ยดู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  จะวนไปหายายดิ อาคุณอาคุณหยอกแห้งพูดอาคุณหยอกแห้งพูด คุณหยอกแห้งพูดจะไปหายายอาคุณกระรัดไว้ไอ้ คุณกับห่วงยายคือกันเนาะ ดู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  คุณห่วงยายเนาะ อาคุณกับห่วงยายคือกัน ดูอะ ดูว่าคุณห่วงยายไปดู อืมดู แท้คุณ อาคุณนี่เนาะเฮ็ดน้องแห้งแท้ฮะ ดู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  หยอกกันแน่นั่น <laughs> ยายนี่คืออาปากใส่ช้างน้อยงั้นระยะดุก ฮะ เออถุงทองมันชนยายนึก เออเออ เออเออเออ ดูเขาหยอกกันดูดู ดูถุงทองดูถุงทองหยอกเขา ถุงทองได้หยอกเด็กน้อยได้หยอกหมู เด็กน้อยนานๆได้เจอหมูเนาะเออ เออเออคุณ คุณห่วงยายน่ะคุณน่ะ คุณห่วงยายน่ะชนน้องออกนะ แหมคุณ คุณนี่ทำน้องแรงนะคุณนี่ เออ อืม คุณยายสมนึกจะ ตาเขาจะ ตาก็จะเสียข้างหนึ่งนะครับคุณยายสมนึกนี่ มีตา มามายายสมนึกมา ยายสมนึกมามามา มายายนึกมา ว่าจะให้แม่ เอฟ ซี ดูตาให้หน่อย ตาเขาจะเป็นต้อนะครับผมเป็นต้อที่ตาเป็นสีขาวเลยนะครับข้างหนึ่งนะคุณยายสมนึก เป็นช้างที่รักเด็กอีกเชือกนะครับผม ยายสมนึกนี่ก็ตาเสียข้างนึง เป็นตาต้อต้อออกขาวเลยนะครับ คุณยายสมนึกของเรา วัยหกสิบปีแล้วแต่รักเด็กมากครับผมชอบเด็ก ชอบอยู่กับเด็ก มาลามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมามามาถุงทองมา มาลามา มามา มาถุงทองมามาลามา มาไม่ยอมมาเลย อยู่กับเพื่อนแล้วไม่เรียกไม่ยอมมาเลย อยู่กับพี่ทองคูณนู้นดูพี่ทองคูณ โอ้โหเดี๋ยวก็ยายหนึ่งตบมาแล้วโอ้โหโอ้โห มันคือถุงทองเด้อถุงทองไม่ตบเด้อขาม โอ้โหคุณอ่ะคุณทำอะไรเนี่ยคุณนี่ คุณนอนทำไมเนี่ย เฮ้ยคุณ โอ้คุณคุณสวัสดีครับเร็วคุณเร็ว สวัสดีครับเร็วคุณเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขามมาคุณไล่ตัวมาขาม มาลาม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 า มาลามามามาเร็ว มาเร็วมามามาเรียกไม่มาเลยถุงทองนี่ อยู่กับเพื่อนเราเรียกไปอาบน้ำไม่ยอมมาเลย ไม่ยอมมาเลยถุงทองนี่ มาลาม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 า มาลามามา มา มาลามาเร็ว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  มามา มาถุงทองมาโอ้มา มาลามามามา มามา มาเลยมามามาเออมาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆเร็วสวยๆมาลามาอ่า สำหรับคลิปนี้นะครับฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ สวัสดีครับ